สวัสดีครับ กิจกรรมเดินเท้าเล่าเรื่อง วันนี้จะพาไปชมห้องสมุดฝั่งม.ต้นนะครับ ชื่อว่าห้องสมุดเฉลิมพระเกียรติ อาคารกาญจนาภิเษกครับ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้าหรือพระเทพนะครับ ทรงเสด็จมาเป็นประธานเปิดอาคารเฉลิมพระเกียรติ 48 พรรษา และห้องสมุดสตรีวิทยา 2 เมื่อวันที่ 11 มกราคม 2548 จุดแรกนะครับของห้องสมุดนะครับ เมื่อเดินเข้ามาแล้วเราก็จะพบศูนย์เศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ในศูนย์นี้นะครับก็จะแสดงผลงานของนักเรียน แล้วก็พระราชกรณียกิจของรัชกาลที่ 9 เป็นแหล่งเรียนรู้อีกแห่งหนึ่งนะครับของนักเรียนในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงครับ ภายในศูนย์นะครับก็จะแสดงภาพบรรยากาศต่างๆนะครับ ที่นักเรียนได้ทำกิจกรรมไว้นะครับ เกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียง ภายในศูนย์นะครับเป็นแหล่งเรียนรู้นะครับ เป็นปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งนักเรียนสามารถนำเอาไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับ ครับจะพาทุกคนไปดูผลงานของนักเรียนนะครับ เป็นโมเดลเศรษฐกิจพอเพียงครับ สวยงามมาก โมเดลตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของรัชกาลที่ 9 นะครับ ก็จะแบ่งออกเป็น 4 ส่วนด้วยกันก็คือ 30 30 30 10 30 แรกจะปลูกข้าว 32 ปลูกพืชไร่หมุนเวียน 30 ที่ 3 ขุดสระน้ำ และ 10 ก็คือที่อยู่อาศัย
สีแดงเปรียบแรงแห่งความรัก มีเกียรติศักดิ์ สว2ทั้งน้องพี่ ให้มุ่งรัก คุณธรรมและความดี สดดังสีเด่นแดงมิแปลงไป สีขาวนวลคือสีพิกุลแก้ว สัญลักษณ์เพลิดแพรวประทานให้ ยึดคุณค่าหอมนานตระการใจ ชั่วชีวีมิเกลือไกลมนทินเอ่ย สีแดงเปรียบแรงแห่งความรัก มีเกียรติศักดิ์ สว งทั้งน้องพี่ ให้มุ่งรัก คุณธรรมและความดี สดดังสี เด่นแดงมิแปลงไป สีขาวนวลคือสีพิกุลแก้ว สัญลักษณ์เพลิดเพลวประทานให้ ยึดคุณค่าหอมนานตระการใจ ชั่วชีวีมีเกลือไกล มนทินเอ่ย สีแดงเปรียบแรงแห่งความรัก ในเกียรติศักดิ์สวสองทั้งน้องพี่ ให้มุ่งรัก คุณธรรมและความดี สดดังสี เด่นแดงมิแปลงไป สีขาวนวลคือสี พิกุลแก้ว สัญลักษณ์เพลิดเพลวประทานให้
มึง หรือมึงบ่ฮู้จัก
ตรงนี้นะคะ สำหรับมุมนี้นะคะเป็นมุมแสดงผลงานนะคะเป็นผลงานนักเรียนที่สร้างสรรค์มาจากการอ่านหนังสือสารานุกรมไทยนะคะ หนังสือสารานุกรมไทยเนี่ยนะคะมันเป็นเล่มที่แบบใหญ่มาก <laughs> ตัวหนังสือเยอะมากนะคะถ้าเกิดครูเนี่ยแนะนำให้นักเรียนอ่านแล้วก็บอกว่านักเรียนทำบันทึกการอ่านมา1หน้ากระดาษ A4 นักเรียนก็จะเบื่อใช่ไหมคะครูก็เลยคิดว่านักเรียนเนี่ยนะคะชอบการ์ตูน ก็เลยให้ทำเป็นผลงานนะคะการ์ตูนหน้าเดียวนะคะหรือบางครั้งอาจจะเรียกเป็นอินโฟกราฟิกก็ได้นะคะ แล้วก็นำเสนอเรื่องราวจากการอ่านนะคะไม่ต้องแบบเป็นข้อความอย่างเดียวนะคะเราสามารถที่จะวาดรูปประกอบเข้าไปได้
แต่ถ้ามึงหูแล้วมึงสิเลิกอยู่บ่
บ่ กูเลิกบ่ได้ก็คนมันหักหมดใจ ไปแล้ว
ความหักมันควรสิมีสองคนเท่านั้นมึงกับเขาสิหักกันกูยอมบ่ได้
แล้วสิให้เห็นจังใด กะหัวใจ มัน
สำหรับการยืมหนังสือนะคะเด็กๆจะใช้บัตรนักเรียนนะคะยืมหนังสือโดยมีการใช้สแกน QR code นะคะที่บัตรนักเรียนนักเรียนสามารถยืมหนังสือครั้งละ2เล่มนะคะเป็นเวลา7วัน นะคะแล้วก็สมมุติว่านะคะในกรณีที่นะคะคืนกำหนดก็จะมีการปรับนิดหน่อยนะคะอย่างเล่มละ1บาทต่อ1วันนะคะ สำหรับอันนี้นะคะก็คือในกรณีที่นักเรียนนะคะยังไม่ได้มีบัตรนักเรียนนะคะนักเรียนก็ต้องเขียนยืมแบบนี้ไปก่อนนะคะ
ใจ ถ้ากูเล่นเขาปฏิเสธไป ก็จบส่ำนั้น แต่นี่เขาบอกว่าเขาโสด อยู่ในโหมดแฟนตายไปหลายวัน แล้วมึงสิให้กูเหตุจังได้
แต่ถ้ามึงหูแล้วมึงสิเลิกอยู่บ่
บ่ กูเลิกบ่ได้ ก็คนมันหักหมดใจ ไปแล้ว
เจอกันตอนเปิดเรียนนะคะทุกคน
ความหักมันควรสิมีสองคนเท่านั้นมึงกับเขาสิหักกันกูยอมบ่ได้
แล้วสิให้เห็นจังได้